โอเคครับขอกราบสวัสดีทุกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอันนี้ช่อง chat สตูดิโอครับอันนี้เราอยู่ใน map คาเมนไรเดอร์ครับ ซึ่งจะมีคาเมนหลายๆตัวเลยครับ นี่ครับ จริงๆมันจริงๆอ่ะมันต้องมี lucky block ด้วยครับที่ผมเห็นตาม เขา รีวิวครับ ที่ไม่มี lucky block เพราะ มันต้องเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสี่จุดศูนย์ เท่านั้นครับจะมี lucky block โอเค เรามารีวิวทีละตัวกันเลย โอเคที่ด้านผมด้านหลังผมจะเป็นคาเมนไรเดอร์บิวครับ ครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะทำ เดี๋ยวขอปรับมุมมองก่อนนะครับ โอเค นี่วิธีทำก็ตามนี้เลยครับ นะนั้นนั้นผมจะสาธิตการทำเลยครับให้ดูครับ อ่าอันนี้ก็เป็น โอผิดอันไม่ใช่ redstone แล้วก็ขวด ปังโอเคได้เป็น rabbit แล้วครับ rabbit แทง เดี๋ยวขอทำฟาร์มแป๊บนึง ทำพักแป๊บนึง ไม่ทำให้มันได้เยอะ โอเค ตอนนี้ก็มีสามอันแล้ว เอา stick มา นี่วิธีครับก็เป็นแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวลองทำนี่ก่อนเลยฟูฟู บัตเตอร์ ต่อมาเป็น Rabbit Tank ทำเข็มขัดกันเลยใช้นี่ครับทำตามผมเลยครับ นี่ก็ได้เป็นนี้แล้ว โอเค นี่ก็เป็นนี้ครับ บิว บูบิวแรด เรด ในของ เอ็กซ์ ครับ ซึ่งไอ้พวกนี้สามารถหาได้ตาม ค่ามอนเตอร์ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนเลยแล้วค่อยมารีวิวชุดที่หลัง โอ้โคตรเยอะเลยชุด เนี่ยก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ถ้าเกิดจะไม่ผิดก็คืออันนั้นครับ Dark Den O ครับ ผมมันเดอะ The Movie ของ Den O มาไรเดอร์คลิปแบบบาทาเดนโอ อันนี้ Dark Decade จะไม่ได้ผมมาภาคไหนเอาฝนยัง ฝนเสือกตกอีก ถ้าพูดคำหยาบขออภัยด้วยครับ อันนี้ก็ลูกน้องกิกกี้ของมาไรเดอร์ไฟ อันนี้ถ้าจะไม่ผิด ไม่รู้ว่าของเรื่องอะไรอะ ไฟมั้งไม่แน่ใจครับ อันเนี้ยของคาบูโตะครับ อันนี้ของ เอ็กซ์ ซึ่งมันจะมีเลือดบอกอันนี้เลือดห้าสิบ ร้อย เจ็ดสิบ สามสิบหก โอ้โห ไอตัวนี้สองร้อยเลยครับ อันนี้ร้อยห้าสิบโอเค ข้างล่างบนนะไม่รู้ ข้างล่างบนอะไรกันนะไม่รู้ โอเคครับ โอเคเราส่งกันเลย นี่ครับ มันก็เป็นเนี่ยครับ เป็นแรบบิทแทง โอเคก็วันนี้นะ เดี๋ยวผมจะรีวิวชุดไอ้พวกนี้ไม่ต้องไปไปคราฟแล้วครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิ้งแมพกับแอดออนให้นะครับ โอเคตรงนี้ก็ไม่ต้องมาดูแล้วครับ เรารีวิวชุดกันเลย นี่ก็วันนี้นะจะขอเก็บกันเลย ความสามารถของวิวก็เป็นว่านี้นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลย ตัวแรกที่รีวิวคือ Amazon เอ้า Amazon ทำไมไม่ติด โอเค Amazon ก็เป็นแบบนี้นะครับ อุ้ย ก็ประมาณก็ประมาณนี้ครับ Amazon ความสามารถก็คือตีสองรี รีเจนเลือดสองป้องกันสอง หัวใจเยอะ เดี๋ยวผมจะลอง ปรับเป็นโหมด Survival นะเดี๋ยวลองเดี๋ยวขอก่อน ปรับฝนไม่ตกก่อน โอเค แป๊บนึง ปรับเป็น Survival อันนี้เป็น โอเคครับ อ๋อ เลือดก็เยอะอยู่ครับ สามหลอด โอเค มาตัวต่อไปกัน จะเป็นอิชิโกะครับ อิชิโกะหมายเลขหนึ่ง พีหนึ่ง พีหนึ่งก็ประมาณนี้ครับกระโดดสอง ตีสอง ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นพี่เทพเราคาบุโตะ อุ๊บเร็วอยู่ สปีดสอง ตีสอง ป้องกันสอง เดี๋ยวรู้ว่าเขามีคอกอัพเปล่า R P I V E ทับ at โอ้ย at P ทับ C O clock อ๋อ โอเค ไม่มีคอกอัพครับ ก็ซ้ำนะครับคาบุโตะก็มี สงสัยคอกอัพมันอยู่ในตัวแล้วมั้งครับ ต่อไปเป็นโฟเซ่ โฟเซ่ก็วันนี้ครับ ความสามารถ วิ่งเร็วสอง จัมป์สอง ป้องกันสอง โอเค ต่อไปเป็น มาสเตอร์อควา อควาครับ ตัวนี้มันมันคือมาไรเดอร์ที่มาจากอนาคตในซีรีส์มาไรเดอร์โอ๊ตครับ อยู่ในซีรีส์มาไรเดอร์โอ๊ต เออความสามารถคือนี่ครับนำ หายใจ หายใจในน้ำสองมองเห็นตอนคืนสอง อัน power คอน power ก็คือนะครับ เราอยู่ในน้ำใช่ไหมเราสามารถขุดเร็วในน้ำได้ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับมาไรเดอร์ขวา ของมาไรเดอร์โอ๊ตนะต่อไปเป็น วี เอ็น ครับ ปัง เนี่ยครับ speed สองป้องกันสองหายตัวสอง ป้องกันหายตัวมาทำไมไม่รู้ ก็ชอบชิงนะ โอเคก็วันนี้ครับ ก็เป็น double double นี่ก็วันนี้ครับจัมสอง โลสองเซลฟูลิงสอง โอเค ต่อไป V สอง ก็เหมือน V หนึ่งเนาะแต่ไม่รู้แน่ใจเหมือนว่า ป้องกัน ตีสอง ป้องกันสองต่อไปมาเดอร์อะไรอะ ฮะ อ๋อไม่ติดอ๋อ อเมซอนเหมือนกันเหรอ อัน ก็ผ่านไปเนาะอเมซอน ตัวตัวต่อมาเป็นตัว เบรด ติดสิ อ๋อไม่ติด โอเค เบรดก็ประมาณนี้ครับ ความสามารถก็คือ ที่สองรีเจนเลือดสองป้องกันสอง โอเคเบรกก็ประมาณนี้ โอเค ต่อเป็นของมาสเตอร์เดนโอครับ อ๋อเดนโอ อ๋อ โอเคเจนโอดูกัน เฮโกก็เนี่ยครับ รีเจนเลือดสองป้องกันสองทำไมไม่มีแอคแท็กด้วยวะ แอคแท็กมันน่าจะเอามาจากอันนี้น่าจะเป็นร่างฟอสฟอร์ม ฟอสฟอร์มน่าจะเพิ่มแอคแท็กด้วย ส่วนบิวอ่ะน่าจะเพิ่มอะไรอะ จัมบูทสปีดจัมบูทสองสปีดสองเนาะ ตัวต่อมาเป็นตัว โค้ชครับ โค้ชพวกนี้นะครับกระโดดสองหายตัวสองมองเห็นตอนคืนสอง โอเค ก็เป็นของอากิโตะครับ โอเคกติอากิโตะก็เป็นแบบนี้ครับ ตีสองป้องกันสอง นั้นเลือดเยอะสอง อยู่ไหนวะอากิโตะอยู่ไหนวะอ๋อ ตัวเป็นฮิบิกิเอาฮิบิกิมันไม่ติด อ๋อนี่ไง ฮิบิกิครับ ก็วันนี้นะครับฮิบิกิ ก็วันนี้ครับตีสองรีเจนเลือดสองกันไฟสอง โอเคก็วันนี้นะครับ ส่วนรูทเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ครับ โอ้ต่อไปเป็นตัว หนึ่งไฟ Stand back H Complete อันนี้ก็ นะครับดีเจป้องกันสองมองเห็นตอนขึ้นสองป้อง โลสอง อุ๊ฟ ตัวเป็นของไดอะเดอะไลหอยสปีดตูตี เนี่ยครับก็จำบูทสอง อันนั้นเลือดเยอะสองป้องกันสอง ถ้ามันเหมือนเหมือนมีสปีดด้วยเหรอ ทำไมทักษะในตัวมั้ง โอเคก็วันนี้สำหรับเดอะได ต่อไปเป็น ของคนแรกของยูเฮเซครับ ก็คือมาเซคูกะ อืม คูกะคือวันนี้นะครับ มีสปีดสองตีสองแล้วก็ Hero of Villager สอง Hero of Villager ก็คือ การต่อรองราคากับ เอ็น พี ซี อ๋อตัว แถวสองแถวสุดท้าย คนสุดท้ายนี่ก็มาเทอร์ริวคีก็ว่าเนี่ยครับ ตีสองป้องกันไฟสองหายตัวสอง มาแถวบนแล้วครับสบายแถวบนแถวสุดท้ายแล้ว ต่อไปเป็นวิซาร์ด เนาะวิซาร์ด วิซาร์ดก็ประมาณนี้นะครับ ความสามารถก็คือ อันนั้นป้องกันสองกันไฟสองหายตัวสอง ต่อไปคีแบ็ก งับ คีบะครับ คีบะก็มาเลยครับ สปีดสองสปีดสองตีเลือดสองไม่เห็นต้องขึ้นสอง แต่มูลไม่ค่อยมี เธอน่าจะทำสมจริงเนาะ ไอบิวบิวนี้ไม่ต้องรีวิวต่อไป เอ็กซ์ ครับ บิวนี้ไม่ต้องรีวิวแล้วครับเพราะเรารีวิวไปแล้วข้างล่าง ต่อไป เอ็กซ์ เอ็กซ์ ก็เพิ่มเนี่ยครับ ตีสองจัมบูสอง ป้องกันสอง โอเค X X ต่อไปเป็น มาเตอร์คนสุดท้ายของยุคเฮเซครับคนสุดท้ายครับ คือคาเมนไรเดอร์จีโอครับ จีโอก็ประมาณนี้ครับตีสองป้องกันสองฮีโร่อเวนเจอร์สอง โอเคจีโอ ต่อไปมาไรเดอร์คนแรกของยุคเลวะก็คือคาเมนไรเดอร์ซีโร่วัน ครับซีโร่วันไดเวอร์ <laughs> นี่ตีสองจัมบูสอง อันนั้นป้องกันสอง ก็ประมาณนี้นะ เมื่อกี้ล่างอะไรวะไม่ใช่ต่อไปโอ๊ต โอ๊ตก็ประมาณนี้ครับวิ่งเร็วสอง ตีสองก็สองน่าจะมีลองมองเห็นตอนคืนด้วย ที่ต้องมีมองเห็นตอนคืนนะของโอ๊ตอะเพราะเพราะมันจะเป็นเกี่ยวไงต่อเป็นไกมุ ลองดูกัน ก็ประมาณนี้นะครับ ตีสองเลือดเยอะสองป้องกันสอง ต่อเป็นยุคคนแรกคนสุดท้ายนะครับ คาเมนไรเดอร์ดีเคอันนี้จะเป็น ดี โอ ดี เค ครับ นี่ตีสองป้องกันสอง มองเห็นสองอันนี้โล่สอง มา ต่อไปเรามารีวิวอาวุธกัน มัน drop ไปว่าไม่แน่ใจ drop ไอ้นี่จะเป็นกาชาคอนเบเกอร์ครับของเอ็กเซส นี่เฮ้ยมีนี่ด้วย กระโดดสองเย้ เอ็กเซเคยบิวมีไหมไม่แน่ใจครับ ไปดูใหม่ อ๋อรีเจนของบิวเป็นรีเจน Ghost Ghost นี่ Ghost เป็นอะไร อ๋อ มองเห็นตอนกลางคืน ก็วิธี craft ก็ประมาณนี้ Exit ด้วย Exit ก็ใช้ นี่ครับ การ chat กัน craft พี่ก็ใช้ อันนั้น portal ในการ craft โอเค ต่อเป็น นี่วิธี craft ไอคอน ghost นะครับทำแบบนี้ ต่อเป็นของ ดาดาบารุของไคโม นี่วิธี craft ก็ประมาณนี้นะครับ นี่วิธี craft อันนั้นล็อกซีด อันนี้ก็ได้เป็น slow flowing เอาหายไปไหนแล้ว วัด วัด หายไปไหนแล้ว <laughs> เรียกใหม่ก็ได้ T I V E ทับ S P ทับ Rider ไม่ได้ใจ ใช่ครับ Rider Rider นี่คือค้าก็ประมาณนี้ครับ ปัง โอเคก็ประมาณนี้ครับไก่มุ ได้ follow following ต่อเป็นของวิซาร์ด วิธีครับแหวนวิซาร์ดก็ประมาณนี้ครับ หมวกเหล็กแล้วก็นี่ redstone แล้วนี่วิธีครับดาบครับ ดาบนี้ก็เพิ่มเลือดนะ วิธีครับประมาณนี้เลยครับ ต่อไปเป็นล็อกอันนี้ของโฟเซ่ ล็อกอันนี้ได้เป็นจรวด อุ้ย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  เออนี่ดูครับ เอ้ยเจ๋งว่ะ อันนี้ก็อันอะไรนะจัมบูทกับลอยอากาศ โอเคเอาไว้แบบหนีศัตรูไง วิธีครับก็วันนี้นะใช้สวิกหมายเลขหนึ่ง วิธีครับสวิก เดี๋ยวก็ มาดูหมายเลขหนึ่งกันเลย เนี่ยครับก็หมายเลขหนึ่งก็จะครับทานกับสีส้มสองสีเหลืองสามสีฟ้าสี่ก็สีดำ แล้วก็คราฟทั้งหมด นั่นกันทำไมต้องเอาลาปีมาด้วยแร่หายากชัดๆ โอเคอะก็ต่อไปก็ไปดูกันเลยต่อไปคาร์เมเดอร์ โอ๊ตครับอุ้ย โอเควิธี craft คอมมิดอนก็ ประมาณนี้นะครับ redstone กับ slime ball อันนี้ก็ slime slime แล้วก็มารวมกันเป็นโอ๊ต มีดาบไหมวะไม่แน่ใจ โอ้เขาไม่ได้ทำดาบไว้อะเสียดาย จะเป็นเนก double ใช่นี่ครับฟิล์มฟิล์มฟิล์มอันนี้ก็มีมันลอกกับเหล็ก ฟิล์มกับเหล็กอะ โอเค double ก็แค่นี้ต่อไปฮิมิกิ วิธี craft ก็วันนี้ครับ redstone สาม สี่มุมแล้วก็อันนี้ทอง สี่อันสี่ก้อน โอเคแล้วก็รวมกันก็เป็นฮิมิกิ วิธี craft ดาบเอ้ยค้อนนี่ก็วันนี้ครับ อันนี้ดูซิได้อะไร อ๋อเลือดเพิ่ม จะเป็นคิคิบะครับประมาณนี้ครับ ก็ใช้ทอง ปุ๊บแล้วก็นั้น redstone เป็นคาบุโตะ ก็วันนี้ครับ redstone ทั้งหมดแล้วก็ obsidian นี่วิธีครับดาบคาบุโตะ stick เหล็ก redstone แล้วก็ได้อันนี้ เพิ่มเลือดอย่างเดียว ก็เป็น พาร์ทเดนโอครับ วิธีครับก็วันนี้ครับ นี่ใช้โค้ดทั้งหมดแล้วก็การ์ด กระดาษแล้วก็นี่น้ำไฟกับการ์ดก็เป็นเดนโอ มีวุฒิไหมนี่ครับนี่ครับใช้รางไฟกับ stick ได้ออริเจน นี่ครับเบสครับ ก็วันนี้ครับเหล็กทั้งหมด แล้วก็ redstone สองอัน แล้วก็นี่ครับอันนี้จะต้องไปฆ่า ไอ้พ่อมดอีก พ่อมดหรือไอ้นั่นไอ้นะที่อยู่กับ ไม่แต่ ไอ้พวกฟิวเจอร์ ไม่ดีอ่ะ นี่ก็ได้เลือดเจอสอง วิธีครับดาบก็ใช้ lapis นะครับ ต่อไปไฟไฟก็ครับแบบนี้ครับ นี่ redstone สองอันแล้วก็เหล็ก เหล็กแล้วก็ beacon ไฟ วิธีระดับไฟก็ redstone กับ stick ครับเพิ่มอะไร Attack สองอ๋อ ต่อเป็นอันนั้น ริวคิก็ใช้ทองประมาณนี้ครับ ห้าอันเหาะ ทองห้าก้อน แล้วก็นี่ครับ ของปลาหมึก แล้วก็นี่วิธีครับดาบ อ๋อ ของเบส แล้วก็ redstone แล้วก็เหล็กครับ ด้านนี้ครับ อ๋อได้กันไฟกับ regen มาดูไปกันเลย นี่ก็ของอะไรอะอากิโตะก็วันนี้ครับ redstone แว่ทองแล้วก็ทองก้อนอันนึง อากิโตะ นี่ก็วันนี้ครับอากิโตะก็วันนี้นะครับ โอเค อันนี้คุกก็เป็นไงครับ เหล็กแล้วก็ redstone นี่วิธีครับอควาแมน น้ำ แล้วคลิกไปนี้แล้วก็วางนี่นะครับเวลาวาหรือครับเป็นนี่ นี่วิธีครับอันนี้เรียนนี้เผาได้สามารถเผาได้ เผาเสร็จแล้วเดี๋ยวขอแอปเปิลมาใหม่ โอเค ฟัง โอเคก็รอสุดๆว่าวิธีอันนี้จริงๆมันเป็น lucky block ครับ อันนี้เราจะไม่รู้อันนี้ต้องสุ่ม อันนี้ก็ต้องสุ่มกันอันนี้ของ Amazon อาวุธของ Amazon อันนี้วิธีครับ lucky block อันนี้ lucky block ที่เขต ไรเดอร์ที่ทำการที่เขต redstone ทั้งหมดแล้วกระดาษนะครับก็เป็นการที่เขต นะวิธีครับการที่เขตซอสจะทำนี้ครับ มาดูกันเพิ่มอะไรเพิ่มเรื่องอย่างเดียว โอเคตัวต่อมาอันนี้ ดี เอ็น คือเป็นไงที่เขียนเลย เอ้ยอ๋อเป็นสองอันครับนี่เป็น ดี เอ็น กับอันนั้นไลวอส เราดูไลวอสสิ ไลวอสไลวอส คืออะไรอ๋อเพิ่มขุดเร็วกับไนวิชั่นโอเค ดี เอ็น ดี เอ็น ก็ทำนี่ครับลาปีแล้วกระดาษ ปืน ดี เอ็น ก็ทำอันนี้ครับ ดี เอ็น ทั้งหมด เพิ่มอะไรอ่ะ มันเพิ่ม นะ นี่วิธีทำ จี โอ ก็เป็นนี้ครับเหล็ก เหล็กเหล็กแล้วก็เนี้ยนาฬิกา แล้วทั้งหมดก็ทำนี้ครับเหล็ก จี โอ หากระจกแล้วก็เหล็กนี่เป็น จี โอ จี โอ ซอสทำนี้ครับ เหล็กไลวอส แล้วก็สติ๊ก เพิ่มมองเห็นตอนคืน Zero One ก็ทำอันนี้ครับทอง ห้า นั้นโคสี่ วิธีทำ Zero One Driver ก็แบบนี้ครับนี่วิธีทำ Zero One Source ก็ทำแบบนี้ครับยาวลงมาเลย ตัวคีย์การ์ดนะ เพิ่มเรื่อยอย่างเดียว ตัวเป็นเดอะได ไดก็ทำแบบนี้ครับ redstone แล้วก็นั้น ไอ้ละหัวหัวรถ ปึ๊บ เหล็ก รถแล้วก็นี่เหล็กแล้วก็ redstone ก็ได้อันนี้คืออะไร ไม่เพิ่มอะไรเนาะ นี่ก็เป็นเดอะไลท์ โอ้ย ใส่ได้หอยสปีตู โอเคก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ได้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้มีเพียงแค่นี้ครับ ขอกราบลาแล้วครับ สวัสดีครับ